ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้พบกับคอนเทนต์ใหม่ในช่องของหนึ่งนั่นเองนะครับชื่อว่าพักนะครับนั่นเองนะครับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่จะพาพี่ๆเนี่ยไรเดอร์นะครับไปพักผ่อนสัก1ชั่วโมงนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งอยากคืนทุกอย่างให้กับพี่ๆไรเดอร์แล้วนะครับเราแบบเราทำช่องมานานแล้วแล้วตอนนี้เราก็มีสปอนเซอร์แล้วนะครับก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปหาพี่ไรเดอร์ผู้โชคดีสักหนึ่งคนนะครับให้พี่ๆเขาได้พักผ่อนนะครับแล้วอาจจะพาพี่ๆเขาเนี่ยไปนวดหรือว่าไปช้อปปิ้งนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าพี่เขาจะได้อะไรนะครับแต่วันนี้ก่อนจะไปเนี่ยขอสุ่มนะครับว่าเราจะไปเลือกแจกค่ายไหนก่อนนะครับวันนี้เราเอา iPad มาด้วยเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะครับว่าเราจะไปแจกพี่ๆไรเดอร์ค่ายไหนนะครับซึ่งตอนนี้ที่หนึ่งจะไปแจกเนี่ยจะอยู่แค่หนองจอกนั่นเองนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ลองวิ่งแถวบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ทำที่สุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าในคลิปเห็นหรือเปล่านะเห็นไหมหนูเห็นไหมก็จะมี Grab LINE MAN Robinhood นะครับซึ่งพื้นที่เนี้ยจะมีอยู่แค่นี้นั่นเองนะครับเพราะว่าไม่มีค่ายอื่นวิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะไปหาพี่ๆไรเดอร์เนี่ยค่ายไหนนะครับเดี๋ยวมาแตะกันเลยดีกว่าเฮ้ยค่ายไหนค่ายไหน เอ้ย เป็นของค่าย LINE MAN นะครับก็นั่นแหละวันนี้เราจะพาพี่ๆไรเดอร์ค่าย LINE MAN เนี่ยไปพักผ่อนกับเราสัก1ชั่วโมงนะครับก็นะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยครับนอกจากนี้นะครับก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูเนี่ยเรามีสปอนเซอร์แล้วนะครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ของ Mototec นะครับนี่เลยนะครับแล้วก็จะ gift set ไปแจกให้เขานะครับ Mototec นะครับขายที่จับมือถือนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นที่จับมือถือแบบปลดไวนะแล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับแล้วก็รุ่นที่1ใช้เนี่ยเป็นรุ่น Polyflex นะครับเป็นรุ่นที่แบบปลดไวมากๆเลยนะครับไว้เดี๋ยวหนึ่งขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับบอกได้คำเดียวว่าดีคุ้มค่ามากเลยนะครับก็ไปเดินทางไปหาพี่ๆไรเดอร์ผู้โชคดีกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นคนไหนนะครับแล้วก็พี่ๆไรเดอร์เนี่ยจะได้พักผ่อนยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนไปกัน และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ปั๊มเชลที่หนึ่งแบบมากดงานหรือว่ามานั่งรับงานบ่อยๆแล้วนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันบ่ายกว่าแล้วบ่ายสองนะครับคือไม่มีไรเดอร์คนไหนมารับงานเลย <laughs> ไม่มีไรเดอร์ LINE MAN หรือว่าไรเดอร์ที่เราตามหาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตามหาที่อื่นกันต่อนะครับตอนแรกแบบมาแถวเนี้ยคิดว่าจะมีคนอยู่นะครับแบบอยู่นั่งกดนั่งรองานแบบเหงาๆไม่มีนะครับอย่างที่บอกนะครับช่วงบ่ายมันร้อนนะครับเดี๋ยวเราไปแถวในเมืองหนองจอกกันดีกว่านะครับในแถวแถวอำเภอเขตหนองจอกครับไม่ใช่อำเภอเขตหนองจอกกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นคนน่าจะเยอะกว่าเดี๋ยวไปหาพี่ LINE MAN โชคดีก่อนนะครับว่าจะเป็นคนไหนนะไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ น้องได้งานยังครับ ได้งานยังครับ โอ้โหได้แล้วเหรอ
ใช่นะ
พอดีว่าพี่มีเกมมาให้เล่น
เกมอะไร
ได้งานยัง
ได้อยู่แล้วดิพี่
ไปไกลไหม
ไกลอยู่พี่
ไปที่ไหน
ฝั่งผู้ซ้ายอะพี่
คูซ้ายที่
ใช่พี่ฝั่งนู้นอะ
ร้านอะไรครับ
ร้าน เรียมพี่เรียมตามสั่ง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีเกมไว้เล่นโอ้เดี๋ยวไว้มาใหม่
ได้ครับพี่
ได้โอเครับงานก่อนรับงานก่อนครับผมขอบคุณครับ ก็เมื่อกี้เราเจอผู้โชคดีแล้วนะครับแต่ว่าน้องเขาได้งานพอดีเราก็เลยไม่อยากจะไปรบกวน งานเขานะครับก็ให้น้องเขาไปส่งงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่กันดีกว่านะโอ้เสียดายจริงๆซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยต้องบอกว่าคน รองานน้อยนะถ้าเกิดเจอคนรองานจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นแบบคนที่แบบสู้แดดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่กันต่อแต่ขยับไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เราอยู่คู่ขวานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้นะเรามาจอดที่เราจอดประจำแล้วเราก็เจอพี่ LINE MAN แล้วนะที่ยังไม่ได้งานนะปิดรับงานก่อนปิดรับงานก่อนปิดไหม
ยังครับ ปิดไม่ได้
ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะไม่ปกติพี่วิ่งงานได้ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะชั่วโมงหนึ่งตีไปเลยใช่
ถัวเฉลี่ยแล้วนะ
หนึ่งขอเวลาพี่ชั่วโมงหนึ่งได้ไหมอ่ะแต่มีให้เล่นมีเกมให้เล่นไม่แน่อ่ะประมาณ200 150 200ประมาณนั้นใช่ไหมอ่ะหนึ่งมีวงล้อให้พี่เล่นและหนึ่งขอชั่วโมงหนึ่งพี่ไปกันหนึ่งไหมแต่ว่าอาจจะพาพี่ไปนวดหรือว่าไปนวดไหมชอบนวดไหม
ไปไหน พาไปนวด
นวดปกตินวดพักผ่อน relax ชั่วโมงอันนี้มันเป็นคอนเทนต์ในช่องหนึ่ง
พาไปนวดด้วย
เป็นรายการใหม่พักนะครับก็คืออยากให้ไรเดอร์เนี่ยพักสักหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ
เวลาเราเนี่ยวิ่งเหนื่อยๆเนี่ยเราวิ่งไรเดอร์เหมือนกันเราก็เข้าใจไรเดอร์ไงว่ามันเหนื่อยแล้วเราก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากสปอนเซอร์ของเราแบบมาให้พี่พอได้พักแล้วก็ไปกับหนึ่งอ่ะไปไหม
ไป
ไปไหมเดี๋ยวนี่เรามีวงล้อให้พี่เขานะครับนี่วงล้อมานี่มาหนูมาให้พี่เขาสุ่มใกล้ๆพี่กดสุ่มเลยว่าพี่จะได้ ค่าพักชั่วโมงเนี้ยเท่าไหร่พี่คิดว่าโอเคไหมโอเคแล้วนะนี่นะโอเค
อยู่ที่ดวง
อยู่ที่ดวงแล้วนะอยู่ที่ดวงแล้วนะชั่วโมงเดียวหนึ่งขอชั่วโมงเดียว อ่ะเดี๋ยวให้พี่กดหนูวนมานี่แล้ววนมากดให้พี่เขากดหน่อย แตะปุ๊บ มันจะมองเห็นหรือเปล่านะได้เท่าไหร่ เฮ้ย พี่ได้ค่าพักชั่วโมงนี้375 บาท ไปกันหนึ่งนะ
ครับ
ไป
ไป
นะปิดงานก่อนพี่ปิดงานก่อนชั่วโมงนี้
ไป ปิด ปิดก่อนด้วย 1 ชั่วโมง
ปิดงานก่อนนี่ เฮ้ยเราได้พี่เขาแล้วนะเดี๋ยวเพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเฟกหรือว่าอะไรนะ พี่เดี๋ยวหนึ่งสแกนให้เลยมา อันนี้เราก็พี่เขาได้พักไปแล้วนะ375 บาทนะครับเดี๋ยวหนึ่ง ขอสแกนให้พี่ก่อนนะครับ นี่นะครับพี่เขาได้ค่าพักชั่วโมงนี้ไปนะเราแบบอยากให้ไรเดอร์ได้พักผ่อนนะครับ375 บาทนี่หนึ่งโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่
ครับผม
นี่ไปเดี๋ยวเราพาพี่ชื่ออะไรนะเรายังไม่รู้จักกันเลย
นพดลครับ
ชื่อเล่นก็ได้ครับพี่นพดลพี่นพหนึ่งเรียกพี่นพนะ
พี่ โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพาพี่นพไปพักผ่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่นพอยากนวดหรือว่าอยากไปช้อปปิ้ง แต่ให้พี่นพพาแบบอาจจะไปซื้อของโลตัสใกล้ๆบ้านเราเนี่ย เข้ากลับบ้าน
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวไปที่ห้างกันดีกว่าไปกันไปพี่ สวัสดีครับเดี๋ยวไว้ค่ายแก๊ปนี่พี่ค่ายแก๊ป
เดี๋ยววันหลังเอาไลน์แมนมา
วันนี้หนึ่งสุ่มไงก่อนหนึ่งออกจากบ้านมาหนึ่งก็ต้องสุ่มว่าค่ายไหนก่อน
จะเล่นกับค่ายไหน
ใช่ นี่เสียดายค่ายแก๊ปเมื่อกี้พี่ก็จอดอยู่คนเดียว โอเคไปเดี๋ยวเราไปกัน
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ระหว่างเราถ่ายคลิปก็มีน้อง FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปตามพี่นพกันต่อ พี่นพครับพี่นพชอบ นวดไหม นวด
นวด
หรือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่โอเคถ้าพี่นพเขาไม่ชอบนวดเดี๋ยวว่าซื้อของกลับบ้านกันว่าซื้อของเข้าบ้านกันไปพี่เดี๋ยวพาพี่เขาไปช้อปปิ้ง มีงบประมาณนี่ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาไปช้อปปิ้งให้พี่ไรเดอร์ได้พักผ่อนเลยครับไป ช่วงนี้วิ่งงานเป็นไงบ้างพี่ถือว่าเพราะหนึ่งก็ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วนะ
มันก็ เมื่อวานก็พอได้นะ LINE MAN
ได้อยู่นะหนองจอก
ได้อยู่หนองจอกอะ ระดับหนึ่งเลยแหละ Grab ก็ได้แต่ก็เหนื่อยหน่อย
แต่ว่า เหนื่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ใช่เหนื่อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเยอะมากอะ เพราะตอนนี้ LINE MAN หนองจอกอย่างว่าเนาะ
ใช่
เขา ลูกค้าเขาเยอะกว่า ใช่ไหม
ถึงว่าลูกค้าเยอะกว่าแก๊ปไหมเดี๋ยวนี้
ผมว่าเยอะกว่านะ
ถึงว่าลูกค้าเยอะกว่าแก๊ปนะ
แต่ มันคือหนึ่งเลยคือแบบ มันอยู่ที่ลูกค้ามากกว่าใช่ไหมอย่างลูกค้าเคยใช้ LINE MAN เขาก็จะใช้แต่ LINE MAN ลูกค้าเคยใช้ Grab เขาก็จะใช้แต่ Grab อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเขาเคยสั่งอ่ะมันง่ายอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย
ไปซื้อของกันพี่
อะไรดีอ่ะ
ซื้ออะไรดี
อืม
ตอนนี้นะครับพี่นพเขาก็เกรงใจเรานะครับเราก็ให้พี่เขาเต็มที่เลยบอกไม่เป็นไรพี่เรามีแบบสปอนเซอร์มาสนับสนุนด้านตรงนี้เราก็แบบอยากจะช่วยเหลือไรเดอร์ตรงนี้จริงๆเราก็พยายามหาสปอนเซอร์ที่เขาเรียกว่าอะไรเข้ากับเราได้มากที่สุดนะครับในการแบบเข้าใจไรเดอร์อะไรพวกนี้นะครับนี่ดูพี่เขา กำลังแบบเลือกซื้อเขาก็เกรงใจเราเนาะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเกรงใจพี่เอาเต็มที่เลย นั่นแหละเดี๋ยวให้พี่เขาช็อปก่อนให้พี่เขาอิสระ
เกรงใจเลยไม่รู้จะเอาอะไร
เอาเลยพี่ ก็ได้ครับรายการพักนะครับ EP แรกนะครับเราอยู่กับพี่นพนะและเราก็มีผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Mototec มาให้พี่เขาด้วยก็เป็นผ้าบัฟกับที่จับมือถือไว้ให้พี่เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นรุ่นอะไรนะ MTA 02นะครับก็เป็นไงบ้างพี่วันนี้ รู้สึกยังไงกับรายการแบบที่หนึ่งอยากทำอย่างเงี้ย
ก็ มันก็ดีนะครับ
แบบสักหนึ่งชั่วโมงขอพี่แค่หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
อ่า ก็คือให้ไรเดอร์ได้พักผ่อน ได้มาเดินตากแอร์
หลักแอร์
เย็นๆสักหนึ่งชั่วโมง
ใช่
ก็โอเคครับ
แล้วคิดว่ายังไงอยากคิดว่าเราจะไปต่อได้ไกลกว่านี้ไหม
ผมคิดว่าไปต่อได้นะเพราะ อย่างว่าแล้วอาชีพ Delivery มันยังไปอีกเยอะ
แล้วพี่คิดว่า อนาคตอาชีพ Delivery เนี่ยเราจะเป็นยังไง รายได้หรือว่าอะไรนะหรือว่า
มันก็ ต้องติดตาม
<laughs>
<laughs> ติดตามตอนต่อไปเพราะอาชีพมันอย่างว่าแล้ว
มันไม่มีอะไร
มันพูดไม่ได้มันอะไรไม่แน่นอนอ่ะ
ได้ ใช่ครับก็มีอะไรฝากแบบฝากไรเดอร์หน้าใหม่มาเพราะช่วงนี้เขาบอกว่า
หน้าใหม่เยอะมาก
ได้หน้าใหม่แบบไรเดอร์มาใหม่เยอะแล้วก็คนเก่า
ครับ
ก็หยุดวิ่งเยอะ
ใช่คนเก่าก็หยุดวิ่งเยอะเพราะ
มีอะไรฝากบอกน้องๆไหมพี่
ก็นั่นแหละครับสู้ๆลุยอย่างเดียว ไม่ลุยไม่บู๊ไม่ได้เงินครับ
โอเค
เราอยากได้เงินเขาเราต้องลุย ร้อนแค่ไหนก็ต้องลุย
จริงถ้าเกิดช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเกิดเราวิ่งช่วงบ่ายช่วงคนเข้าบ้านกันเนี่ยเรามีโอกาสได้งานเยอะกว่านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับมีโอกาส
โอเค ก็นั่นแหละครับขอบคุณพี่นพมากแล้วก็อันนี้ผลิตภัณฑ์ของ
ได้เยอะกว่า ครับ
Mototec นะครับก็
ครับ
เดี๋ยวไว้หนึ่งทำรายการแบบนี้มาใหม่เรื่อยๆนะครับก็วันนี้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ บายพี่นพผมครับพี่นพขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาพักกันหนึ่งชั่วโมง
โอเคครับ
ไว้เดี๋ยวเราก็เจอกันอีกเดี๋ยวหนึ่งก็อยู่แถวนี้แหละ
เพราะว่านั่นแหละผมเนี่ยรอบเช้าๆก็จะอยู่ถ้ารอบเช้าจะจอดฝั่งนี้รอบบ่ายก็จะจอดอยู่ฝั่งนู้นแหละจอดกันทุกวันแหละ
ไว้จะหาวัน